รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกันทุกบ่ายวันพุธทางททบ 5 แบบนี้กับรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต ช่วงคนไทยชวนเที่ยวมาลุ้นรางวัลที่พักพร้อมอาหารเช้าจากโรงแรมเซ็นทาราโมดัสรีสอร์ทพัทยา มูลค่า 10,500 บาท 5 รางวัล กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นับตั้งแต่ปี 2102 เชียงใหม่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่านานถึง 216 ปี และได้รับอิสรภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2317 เมื่อพญาจ่าบ้าน และพระเจ้ากาวิละนำทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เข้าตีเมืองเชียงใหม่ เพื่อขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินได้สำเร็จ แต่ทว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์แทบจะไม่หลงเหลือให้พบเห็นแล้ว เหลือเพียงลำน้ำที่สันนิษฐานว่าทัพเรือของสมเด็จพระเจ้าตากสินน่าจะเคยผ่านเส้นทางนี้ และเคยใช้เป็นสถานที่ผูกเรือพระที่นั่งของพระองค์ จากจุดที่ครูบาผันบอกนะคะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำเรือมาผูกไว้ที่ต้นตาล2ต้น เดินอีกมาประมาณ 109 ก็มาตั้งสัจจาอธิษฐาน และปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้ณจุดนี้ค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ มากราบพระเจดีย์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคยมากราบที่วัดแม่สลาบแล้วก็ลองมาอธิษฐานขอพรกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ดูนะคะ 200 กว่าปีล่วงมาแล้ว ต้นขนาดนี้เองค่ะ เมื่อมาถึงวัดแม่สลาบแล้วก็เข้ามาในโบสถ์นะคะ มากราบขอพรร่างหลวงพ่อผู้พันซึ่งมรณภาพไปแล้วแต่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่หลวงพ่อผู้พันได้ปรารภไว้ว่าอยากจะสร้างพระเจ้าตากสินณบริเวณวัดแม่สลาบแห่งนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะ หลังจากที่พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระครุฑนะคะมาเป็นชนวนในการที่จะหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้หล่อเสร็จแล้วตอนนี้ยังขัดตกแต่งก่อนที่จะนำมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ละค่ะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า สัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นมุมมองในการเลือกทางเดินชีวิตของคนเร่ร่อนสองคนที่มีความเหมือนกันในทุกสภาวะหากแต่ความคิดเท่านั้นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงความคิดหนึ่งที่ยังคงเลือกจะพึ่งพาผู้อื่นให้มาช่วยเหลือตัวเองมากกว่าในขณะที่อีกคนกลับคิดพึ่งพาตนเองเพื่อจะไม่ต้องเป็นภาระทางสังคมกับใครวันนี้เราไปเปิดมิติทางด้านความคิดของคนสองวัยนั่นคือนักคราวชายที่ผิดหวังในทุกสิ่งและเพียรพยายามค้นหาในสิ่งที่ตนเองต้องการจนพบเป็นไงบ้างคะ
ภูมิใจนะครับที่ผมทำได้เสร็จนะครับ
แม้ว่าวันนี้นะเรายังคงพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บที่ถูกทำร้ายร่างกายโดยหาสาเหตุไม่ได้แต่ Eing Eing ก็เชื่อว่าในวันหนึ่งนะเราต้องกลับมาพร้อมงานศิลปะที่สร้างสรรค์ขึ้นจากกระป๋องเครื่องดื่มของแกอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับน้องเต้นเด็กวัยรุ่นเร่ร่อนกับเพื่อนๆที่อยู่ใต้สะพานพุทธด้วยความชอบในเสียงเพลงและการเต้นรำจึงทำให้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นหางเครื่องของนักร้องชื่อดังอย่างหญิงลี
ได้ดูน้องเต้นเมื่อกี้ก็รู้สึก ประทับใจว่าน้องใส่ใจการเต้นทั้งที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่เป็นมืออาชีพแต่เต้นได้ เต้นตามท่านั้นท่านี้ได้เพราะใจรักนะคะ ตรงนี้ก็ อยากที่จะ เชิญชวนเข้ามาอยู่ในวงด้วย
หากแต่เส้นทางฝันของน้องเต้นกลับมาถึงทางตันเมื่อน้องเต้นปฏิเสธที่จะร่วมวงกับหญิงลีเนื่องจากติดเพื่อนนั่นเองจึงทำให้โอกาสที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมต้องปิดฉากลงในที่สุด
เป็นฉัน ฉันเลือกใกล้ดาวเพราะฉันอยากเป็นดาว แต่ถ้าเลือกดิน แกจมลงดินถ้าฉันเลือกให้แกแล้วแกตาย ฉันเนี่ยแหละคนเผาแก แต่ฉันเลือกแล้วถ้าแกเป็นดาวแกจะกลับมาเผาฉันไหม ฉันอยากรู้ วันนี้แกเลือกเพื่อน วันหน้าแกจะเลือกฉันไหมแต่ถ้าแกเลือกเพื่อนแล้วแกได้ดีฉันก็ดีใจแต่ถ้าแกเลือกเพื่อนแล้วแกไปตายล่ะ
ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมคิดเหมือน Eing Eing ไหมนะคะว่าเมื่อเราได้เห็นชีวิตของแต่ละคนบทบาทของละครแต่ละตัวที่เล่นกันนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสร้างฝันและหยุดฝันของตนเองได้แต่ที่สำคัญนี่ก็คือโอกาสแต่ถ้าหากเราสามารถมอบโอกาสให้กับบุคคลที่สามารถจะหยิบสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาทำประโยชน์ได้แล้วก็บุคคลแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถในการทำงานและมีมุมมองที่จะทำให้ชีวิตนั้นก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีและไม่เป็นปัญหาหรือเป็นภาระของสังคมอีกต่อไป ช่วงคนไทยไร้โรคร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆและสนับสนุนการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยที่เน้นการมีส่วนร่วมได้แก่เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV เอดส์แห่งประเทศไทย เครือข่ายผู้ป่วยโรคฮีโมฟีเลียเครือข่ายผู้ป่วยโรคมะเร็งและเครือข่ายผู้ป่วยโรคไตเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นได้อย่างทั่วถึงและทันเวลา และชมรมผู้ป่วยโรคไตแห่งประเทศไทยเป็นภาคีเครือข่ายผู้ป่วยหนึ่งที่เข้าร่วมทำงานกับสปสช.อย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลจนทำให้ผู้ป่วยโรคไตในปัจจุบันสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทั่วถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มโรคค่าใช้จ่ายสูงก็ตาม ในฐานะของภาคีเครือข่ายประชาชนเนี่ยค่ะมีส่วนเข้าไปร่วมกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพชาติยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับคือตัวชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยเนาะผมในฐานะประธานชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยก็เนี่ยเข้าไปส่วนร่วมก็คือเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลักดันเรื่องนโยบายแล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยโรคไตเนาะก็ทำให้ผู้ป่วยโรคไตปัจจุบันนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็เข้าถึงการบริการ ก็เพราะว่าโรคไตเนี่ยมันเป็นโรคเดียวที่ทำให้ครอบครัวล้มละลายแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังที่เป็นโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงก็พอมีในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราไปมีส่วนร่วมแล้วระบบหลักประกันสุขภาพเข้ามาดูแล ผู้ป่วยเนี่ยทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการและทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จริงๆแล้วระบบหลักประกันสุขภาพมันเป็นระบบที่ต้องดูแลคนไทยเนาะแล้วก็ต้องอยู่คู่กับคนไทย ไปตลอดอ่ะ
สำหรับเครือข่ายผู้ป่วยที่ทางสปสช.ได้เข้าไปร่วมดำเนินการด้วยนั้นก็ได้แก่เครือข่ายผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV เครือข่ายผู้ป่วยที่เป็นโรคไตและเครือข่ายผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งค่ะ
ประเทศไทยเรามีระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ย3ระบบด้วยกันนะครับ อันที่ 1 เป็นระบบประกันสังคม อันที่ 2 เป็นระบบข้าราชการ และอันที่ 3 ก็เป็นระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าที่เราเรียกว่าบัตรทองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้ 3 กองทุนนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเจ็บป่วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่จัดบริการให้กับประชาชนทุกคน ประโยชน์โดยรวมเนี่ยก็ทำให้ประชาชนที่เจ็บป่วยและมีความจำเป็นเนี่ยได้เข้าถึงบริการการรักษา ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะจัดบริการนี้ให้กับประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะได้รับประโยชน์ จากการที่จะดูแลว่าเรื่องการรักษาและส่งเสริมป้องกันโรค เพราะว่าไม่ต้องรอให้เจ็บป่วยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถไปรับบริการตรวจเลือด HIV ฟรีปีละ 2 ครั้งเนี่ยได้ ถ้าคุณติดเชื้อ HIV ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ว่าจุดจบของชีวิตไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะว่าเรื่อง HIV เรื่องเอดส์เนี่ยตอนนี้รักษาได้แล้ว
ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ได้ร่วมกำหนดและพัฒนาสิทธิประโยชน์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาอย่างแท้จริง โดยทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้ป่วยโรคมะเร็ง
เราพยายามสร้างเครือข่ายมะเร็งเนี่ยมันมีความยากลำบากในแง่ที่ว่าคนที่ป่วยนะคะบางทีปิดตัวหรือคนที่หายก็ต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีว่าไปทุกที่นะคะที่มันมีกิจกรรมไม่ว่าทางด้านศาสนาทางด้านสุขภาพแล้วเราก็ไปแยกกลุ่มแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะคือจริงๆตอนนี้เราเปิด Facebook เพื่อนมะเร็งนะคะตัวนี้คุณสามารถจะติดต่อเข้ามาได้เลยเป็น Facebook นะคะพิมพ์คำว่าเพื่อนมะเร็งเข้าไปนะคะก็สามารถจะติดต่อเราได้สมัครได้เลยค่ะสปสช.เขตเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้งานของเครือข่ายมะเร็งเนี่ยขยายได้เร็วนะคะแล้วก็ช่วยได้เยอะมากเนื่องจากทางสปสช.เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่รวมทั้งผู้ให้บริการนะคะผู้รับบริการเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเชื่อมให้เราได้เร็วมากนะคะตอนนี้ฉันก็เลยคิดว่าอยากจะทำไงรณรงค์ให้คนเนี่ยสามารถจะใช้สิทธิ์ของสปสช.รู้เลยว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งคุณไม่ต้องกลัวเรามียานะคะยาในการที่จะรักษามะเร็งเนี่ยได้10มะเร็งนะคะแล้วก็เป็นยาที่สามารถจะใช้รักษาได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยาใหม่ยาแพงนะคะบางทียาราคาไม่แพงเนี่ยก็สามารถจะให้ผู้ป่วยเนี่ยหายด้วยโรคมะเร็งด้วยซ้ำไป
และให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆ และเป็นโรคเรื้อรังนั้น เข้าถึงสิทธิการรักษาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนและมีคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.หมายเลข 1330 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เราทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีใช่ไหมคะ วัดนี้จะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีที่หยาดน้ำให้พระแม่ธรณีอยู่กลางวิหารเลย เพราะอะไรคะถึงการกรวดน้ำถึงต้องให้ระลึกถึงพระแม่ธรณีรับทราบ
ตอนที่พระพุทธองค์ทรงนั่งอยู่ที่รัตนบัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อทำสมาธิจิต ในขณะนั้นก็มีพญาชินมารพร้อมด้วยเหล่าเสนามารมาชิงรัตนบัลลังก์ พระพุทธองค์ก็ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ชี้นิ้วลงไปที่แม่ธรณี อธิษฐานจิตว่าขอให้แม่ธรณีจงมาเป็นสักขีพยานในรัตนบัลลังก์อันประเสริฐนี้ แต่ว่าแม่ธรณีเป็นเทพเจ้าองค์เล็กๆ ไม่มีอะไรที่จะมาต่อสู้กับพญามารได้ ก็ได้สยายเกศาเส้นผมอธิษฐานจิตว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้หลั่งน้ำซีโนทกตกลงบนศีรษะของข้าพเจ้า เพื่อหวังโพธิญาณมีมากฉันใด ขอให้น้ำหลั่งไหลออกมามากฉันนั้น น้ำก็หลั่งไหลออกมาจากมวยเกศาทำให้พญาชินมารนั้นพ่ายแพ้ต่อพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครก็ตามที่ได้ทำบุญแล้วก็ได้กรวดน้ำลงบนองค์ของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีก็จะจำได้ว่าใครมาทำบุญบ้าง
ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราพาท่านมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรชาวสวนยางที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ โดยลักษณะภูมิประเทศของอำเภอศรีชนนั้น มีทั้งที่ราบชายฝั่ง ที่ราบสูง ที่ราบต่ำ มีป่าไม้มากมาย จึงทำให้ดินที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจของจังหวัดนั่นก็คือยางพารา เกษตรกรจะใช้เวลาในการดูแลรักษายางพารานับตั้งแต่วันแรกที่เขาปลูก จนถึงเปิดกรีดได้ นั่นก็คือ 6 ปีถึง 6 ปีครึ่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ร้านจำเริญการเกษตร เป็นตัวแทนของปุ๋ยรุ่งอรุณ
สูตรอะไรคะที่แนะนำให้เกษตรกรใช้ค่ะ
ยางพาราก็เป็น 20 8 20 นะฮะคนนิยมใช้กันเยอะนะฮะเพราะว่าผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพสูงเปอร์เซ็นต์ยางนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากธาตุโพแทสเซียมและธาตุไนโตรเจน เป็นธาตุที่สำคัญมากในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นยางพารา ทั้งก่อนการให้ผลผลิต และในระยะที่ต้นยางพาราให้ผลผลิตน้ำยางแล้ว ไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่ยางพาราต้องการตลอดชีวิต ปุ๋ยที่เหมาะสำหรับสูตรยางพารานั้น มักเป็นสูตร 20-8-20 ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่ไม่เพียงห่วงใยในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ยังห่วงใยในเรื่องคุณภาพชีวิตของเกษตรกรด้วยการผลิตปุ๋ยดีๆมาให้เกษตรกรได้ใช้กันค่ะ
คนนครมั่นใจใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด K-Express Cash มีไว้อุ่นใจให้คุณยิ้มได้ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต คนไทยชวนเที่ยววันนี้อิงพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับโรงแรมในฝันระดับ 5 ดาวอีกแห่งหนึ่งในพัทยานะคะ เครือของ Grand Centara นั้นที่พัทยามีถึง 3 แห่งด้วยกัน วันนี้เราพามาสัมผัส Modus Resort นะคะ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ซึ่งมีความแตกต่างและโดดเด่นจากที่อื่นค่ะ วันนี้ GM คนเก่งของเราพี่อเล็กซ์ก็มารออิงอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าที่นี่แตกต่างจากที่อื่นมาก
มากถึงแม้ว่าในพัทยาเราจะมีเซ็นทรัลแกรนด์3ที่เซ็นทรัลแกรนด์โมดัสของเรานี้ออกทางด้านที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Urban Industrial Vintage ชอบถ่ายรูปชอบอะไรเก๋ๆชอบอะไรใหม่ๆ ชอบอะไรที่ว่าไม่เหมือนใครแปลกๆ ต้องมาที่นี่
ได้รับคำแนะนำแบบนี้นะคะอิงจะพาทุกคนมาสัมผัสค่ะ ว่าวันนี้เนี่ย Modus Resort มีความแตกต่างและโดดเด่นตรงไหนค่ะ
ครับผมในเมื่อมาถึงแล้วเดี๋ยวเราขอเชิญดื่ม Welcome Drink นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นน้ำอัญชันซึ่งค่อนข้างที่จะ refresh
วันนี้เราหลีกหนีความวุ่นวายที่กรุงเทพมาพบกับความสงบซึ่งเป็นส่วนตัวชายหาดวงอมาตย์นะคะ ที่นาเกลือซอย 12 เซ็นทรัลแกรนด์โมดัสรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่วันนี้อิง recommend นะคะว่า ถ้าคุณจะใช้วันหยุดกับครอบครัวอย่างมีความสุข ลองมาที่นี่กันดูค่ะ มาถึงห้องอาหารทไวไลท์แล้วนะคะอิง recommend ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องสั่งเลยก็คือกรีกสลัดนะคะ แล้วตามด้วยสปาเกตตี้หมึกดำนะคะ กับไก่อบ และพิซซ่ามาการิต้าและตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ก็ต้องเป็นช็อกโกแลตฟองดูค่ะ วันนี้ช่วงคนไทยชวนเที่ยว มาลุ้นบัตรที่พักพร้อมอาหารเช้าจากโรงแรมเซ็นทาราโมดัสรีสอร์ทพัทยา มูลค่ารางวัลละ 1,500 บาท 5 รางวัลค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย D-Stone เติมเต็มทุกเรื่องยาง สะท้อนนิยามการขับขี่ เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว ชื่อเขาค้อมีที่มาจากไหน คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 3 ต้นไม้ และนี่คือผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับบัตรที่พักจากเดอะเซนเขาค้อพร้อมอาหารเช้า มูลค่า 6,200 บาท คุณนภวรรณเกียรติพิโรดม พะเยา คุณอรสาวงศาโรจน์สุรินทร์ คุณกนกพรบุญยเกื้อกูลกรุงเทพ คุณจักริดนาเท้ากรุงเทพ คุณมาริสาคงกลิ่นลพบุรี สำหรับคำถามสัปดาห์นี้ โมดัสแปลว่าอะไร 1. คิดแปลกๆ 2. คิดนอกกรอบ 3. คิดสนุกสนุกมาร่วมลุ้นที่พักจากโรงแรมเซ็นทาราโมดัสพัทยา มูลค่า 1,500 บาท พร้อมอาหารเช้า 5 รางวัลค่ะ กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะ ร่วมสนับสนุนโดย คอสซีรีส์ by อภิรศักดิ์ออกแบบเสื้อผ้าตามบุคลิกผู้สวมใส่ และเรากลับมาพบกันใหม่ในสถานที่สวยๆ ที่สวิสโซเทลเลอคองคอร์ดแบบนี้ได้ ทุกวันพุธบ่ายโมงครึ่งทางททบ 5 ค่ะ และถ้าต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ เข้าไปชมกันได้ที่ www.aing.com หรือที่แฟนเพจคนไทยไม่ใส่ดัดจริตค่ะ วันพุธหน้ากลับมาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกันได้ใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ